ครับผมก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ยามบ่ายๆครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ บ่าย 2บ่าย 3ครับ มื้อนี้นะครับ พบเจอกันนะครับ ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ YouTube พี่น้องครับ มื้อนี้ก็บ่ได้ออกหมายไสครับ ก็ว่าสิมา เฮ็ดคลิปนะครับนะเฮ็ดคลิป เนาะบอกพี่บอกน้องนะครับ เกี่ยวกับ เหยื่อของปลาไหลครับผมคลิปนี้นะ ก็คือว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้ออกหมายครับผมพอดี บ่ค่อยสบายนะครับ ก็สิมา อัดคลิป นะครับ <laughs> บอกนะครับเหยื่อในการดักปลาไหลนะครับ6ชนิดนะครับ กะ เริ่มเลยแล้วกันเนาะนะครับ ชนิดแรกที่ผมมั่นใจที่สุดเลยก็คือว่า ไส้เดือนนะครับอย่างแรกเลยไส้เดือนนะครับ ไส้เดือน ในการ ดักปลาไหลเนี่ยนะครับ สามารถ ใส่ได้ทั้งไส้เดือนน้อยแล้วก็ไส้เดือนใหญ่ เนาะ ไส้เดือนน้อยแล้วก็ไส้เดือนใหญ่นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าสิใส่เพียวๆเลยก็ได้นะครับสับมุนๆๆๆๆแล้วก็ใส่เพียวๆเลยนะครับ หรือว่าผสมดินนะครับกับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ คือความคาวก็คือไข่เป็ด นะครับอ๋อผมลืมบอกนะครับ สำหรับที่ดักปลาไหลมานะครับ ที่ผ่านมาของผมเนี่ย เท่าที่สังเกตนะครับ หรือว่า 100%เลยล่ะนะครับ ปลาไหลก็สิมักความคาวมากกว่าความเน่า นะครับนะอันนี้ขอขันก่อนเนาะ เอาไปต่อครับ ไส้เดือน เนาะ เอาถึงไส้เดือนนะครับก็สิใส่ดินนะครับ ดินก็คือดินปวก เป็นด่างทั้งในมันนะครับ แล้วก็ไข่เป็ดนี่ขาดบ่ได้ครับผมความคาวอีกอย่าง ความคาวอีกอย่างหนึ่ง โอเคนะครับ ต่อไป นะที่ผมใส่ประจำคือกันก็คือ อันที่สองคือหอยครับผมหอยนี่สามารถใส่เพียวๆได้เลยนะครับ หรือว่า จะผสมเลือด ไข่นะครับ นะแล้วก็มักไว้จะข้าวแล้วก็ไปดักครับ หรือว่าใส่เพียวๆได้เลยนะครับ ทุบนะครับเป็นหอยเชอรี่นะครับ ส่วนมากแถวบ้านผมหาง่ายหอยเชอรี่นะครับ แต่ผมเคยลองเอาหอยแครงนะครับ ไปดักหอยแครงนี่คือแบบกินแล้วครับ กินเสร็จแล้ว ก็เหลือเลือดเหลือหยังติดฝาเสียผมเอาฝาตัวนั้นไปดัก กะเขาคือกันครับ เขาคือกันถ้ามีนะครับ โอเคนะครับสองอย่างแล้วนะไปแบบรวดเร็วนะครับ ต่อไปนะครับก็คือเขียด เขียดลวกนะครับ เขียดลวก เขียดนะครับ เขียดเนี่ย ปกติผมจะไปไต้เขียดนะครับ แล้วก็มาเป็นเหยื่อใส่เบ็ดเนาะ ที่นี่มันเหลือจากการใส่เบ็ดนะครับ ปลาบ่กิน ผมก็ปลดปลดปลดนะครับ แล้วมาลวก ลวกนี่คือลวกให้พอให้เขียดนี่ เขาเอิ้นว่าไชโยเนาะ <laughs> กางแขนกางขาครับ พอให้แบบเป็นเลือดซื่อๆนะครับ บ่ให้มันสุกเนาะนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ หรือไผมีเขียดหลายๆเนี่ย ก็สามารถลวกแล้วก็แช่ตู้เย็นไว้นะครับ บ่แม่น แช่ช่องฟรีซไว้เลยครับผม แล้วเวลาจะไปดักก็คือเอาไปดักได้เลยนะครับ เอาออกมาจากตู้ให้มันอ่อนก่อนนะครับ แล้วก็บี้ท้องนิดนึง แล้วก็ดักได้เลยครับผม แล้วก็คืออาจจะผสมเลือดนะครับ <laughs> ส่วนมากผมจะเอาเลือดผสมเกือบทุกอย่างนะ ถ้ามีนะครับ ถ้าบ่มีก็แล้วไปเนาะ สามแล้วเขียดนะครับ ต่อไปนะครับ แถวอีสานเลยก็คือปูนะครับ อันนี้เว้าถึงเหยื่อที่ดักในภาคอีสานเนาะพี่น้องเนาะ ผมไปแบบเร็วๆนะครับ ปูนะครับ ปูนี่ค่อนข้างที่จะดักมีประสิทธิภาพคือกันเลยนะครับ แต่มันหายากแหละ ถ้าเกิดว่าซื้อก็แพงเนาะนะครับ ส่วนมากผมสิใส่หอยนะครับ มันหายาก ปูนี่ผมสิเก็บไว้ เอาไว้ดัก ได้แช่ฟรีซไว้กัน ดักหนูนะครับ ปูผมสิบ่ค่อยเอาออกมาใส่นะครับ ส่วนมากสิใส่หอย ถ้ามีปูก็เก็บไว้ เก็บไว้เนาะ สี่แล้วนะครับ ปูนะ ก็คือว่าข้อสำคัญคือว่าข้อสี่แล้วเนาะ ต้องคาวนะครับ ต้องใส่ความคาว อย่าใส่ความเน่านะครับ อย่าให้มันเน่านะครับ คาวคือตำใหม่ๆเนี่ยแหละ ปูเนี่ยนะครับ เอาไปดักนะครับ ใส่ทั้งลันหรือว่าไอ้ทั้งอีจูก็ได้นะครับเนาะ ทุกอย่างที่ผมกล่าวมาในสี่อย่าง ต่อไปก็สิเป็นปลานะครับ ปลานี่ก็สามารถดักปลาไหลได้นะครับ ปลาต้มนะครับ อย่างปลาขาวจั่งซี้ ปลาเหลือๆ ปลากระเดิด ปลาหยังจั่งซี้นะครับ เหลือๆ เอามาต้ม ต้มพอคือเขียดนะครับ ต้มให้มันพอดิบๆ สุกๆ นะครับ นะ แค่นั้นแหละ ก็ดักได้นะครับ แต่ถ้าดี สิดีเลยคือปลานิลนะครับ ปลานิลนะครับ ปลานิลนี่ผมทดลองแล้วนะครับ ลวกก็ได้นะครับ ปิ้งก็ได้ เอาไปดักนะครับ หรือว่าจะทอดก็ได้นะครับ แต่ส่วนมากผมจะเฮ็ดต้มนะครับ เนาะ เอาไปดัก กลิ่นคาวมันจะออกดีกว่านะครับ ได้น้ำมันนำนะ สับเป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วก็ไปลวก สามารถเก็บช่องฟรีซได้คือกันนะครับ แล้วค่อยเอาไปดักนะครับ บ่มีเวลาดัก สมมุติสิดักเหยื่อเหลือจั่งซี้นะครับ ก็เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ เหยื่อหมู่นี้มันแช่ช่องฟรีซได้นะครับ โอเค สุดท้ายแล้วนะครับ ห้าอย่างแล้ว ก็คือไก่นะครับ โครงไก่นะครับ โครงไก่นี่เป็น เพื่อไผหาเหยื่อบ่ได้อีหลีนะครับ ต้องซื้อก็คือโครงไก่เนี่ยนะครับ โครงไก่อันโครงละ 19 บาทถึง 22 บาทนี่แหละ ซื้อตามไทยฟู้ดจั่งซี้นะครับ ก็คือว่า เอามาสับนะครับ สับบ่ต้องให้มันละเอียดมากครับ สับเป็นชิ้นก่อน ชิ้นสักส่ำนี้นะครับ แล้วในชิ้นนี่ต้องสับให้มันแบบมุ่นๆ จักหน่อยนะครับ แต่อย่าให้มันขาดออกจากกันเนาะ เอาไปดักได้นะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ เฮ็ดคลิป <laughs> ในการบอกเหยื่อในการดักปลาไหลแล้วกันนะครับ แถบอีสานนะครับ สิประมาณนี้นะครับ ผมก็เรียนรู้มาหลายปีนะครับ ก็จากเหล่าเซียนเพิ่นเนี่ย จากคนที่หาปลาไหลประจำนะครับ ผมก็ถามเพิ่นนะครับ เพิ่นก็บ่กักกับผม เพราะว่ารู้จักกันเนาะ มันก็มีอีกหลายชนิดครับผม เหยื่อที่เฮาใช้ ที่เขาใช้นำเซียนที่ผมไปย่างนำมาเนี่ยนะครับ หาปลาไหลขายจั่งซี้เนาะ ก็มีอีกหลายอย่างอยู่นะครับ ที่ใช้ แต่หลักๆ เลยคือตรงนี้แหละครับ หกอย่างหกชนิดนี่นะครับ นะ หม่องใดมีปลาไหลเราไปดัก 100% ครับ <laughs> บ่พลาดนะครับ นะ ส่วนในการดักอะ ส่วนมากผมสิดักบ่เกิน 2 มื้อเนาะนะครับ หรือมื้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าผมย้านหายนะครับ อย่างเดียวเลย ย้านหายนะครับ ทุกมื้อนี้คนหากินหลายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเกี่ยวกับเด็กน้อยที่ จั่งว่าล่ะครับ ตำรวจตามอยู่นั่นล่ะ มันมักเอาเนาะ ผมเว้าตรงๆ เลยล่ะกันนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จะลำลาพี่น้องไปนะครับ เฮ็ดคลิปสั้นๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ เพื่อเป็นความรู้ละกันนะครับ สำหรับประสบการณ์ผมที่มีส่ำนี้ล่ะ เอ้า <laughs> บ่ได้มีหลายกว่าไผดอกนะครับ ก็บ่อยากว่าเจ้าของมีประสบการณ์หลายนะครับ ก็ส่วนมากผมก็สิเฮ็ดคลิปดักปลาไหลมาตลอดนะครับ ตั้งแต่เปิดช่องนะครับ นะ ก็ได้ทดลองทุกอย่างมาหมดแล้วล่ะนะครับ เข้าทุกอย่างนะครับ แล้วแต่หม่องว่า แล้วแต่เฮาสิมีเหยื่อหยังเนาะนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสิได้ลำลากันไปละ จั่งใดก็ คลิปนี้เป็นประโยชน์จั่งใดก็ฝากพี่น้องนะครับ ทั้งทางเพจ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะครับ กดไลค์ กดติดตามให้นำครับผม เดี๋ยวช่วงนี้ร่างกายบ่ทันดีครับผม คลิปต่อไปอาจจะออกหมายละนะครับ อาจจะไปดักปลาไหล ช่วงนี้ฝนกำลัง ไม้กำลังออกตกลงมานะครับ พื้นที่ในการดักปลาไหลเนี่ย น้ำเริ่มมีแล้ว หลังจากบ่มีน้ำเลย หลังจากแห้งเป็นพื้นดินแตกระแหงเลย ก็เริ่มมีน้ำนั่นแหละ ปลาไหลมันเริ่มจะเริ่มออกมาครับ ออกมาหากินนะครับ ก็เอิ้นว่าปลาไหลที่มันอยู่ในดินเนี่ยมันจำศีลอยู่นะครับ ไอ้พวกที่เขาไปแทงไปขุดออกมาเนี่ยนะ มันอยู่จั่งซั้นแหละตอนนี้ โอเค ฝากไว้นำครับผม คลิปนี้ จั่งใดเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ